สวัสดีครับพบกับป๋าดาก Official นะครับ อีกรอบหนึ่ง พาพาพาฟังนก เขาเรียกนกอะไร นกโปรดก ร้อง นี่ นั่น นะครับ ตัวเขาสวยนะ ตัวเขาสวยตัวเขียว ตัวเขียวหงอนแดง นะครับตัวเขียวหงอนแดง สวัสดีครับทักทายยามเช้า ก็ อยู่ในโหมดเดินออกกำลังกาย เดินมั่งวิ่งมั่งเหมือนเดิม ว่าว่าว่า นะครับก็ สวนช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก นะครับมันเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วก็ ต้นหญ้า ก็ ตายเริ่มเริ่มเหลืองนะครับเริ่มเหลืองก็ทำให้บรรยากาศไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ธรรมดานะครับมันก็สรรพสิ่ง ทุกอย่างในโลกล้วนอนิจจัง นะครับสรรพสิ่งในสรรพสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนอนิจจัง นะครับไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนได้นะครับ เกิดขึ้นมาเกิดมาแล้วก็ ดับไปเหมือน ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะครับ ก็เหมือนกัน นะไม้ใบหญ้าก็เหมือนกันโอ้โหปลาตัวนี้ตัวใหญ่ นะเนี่ยไปดูปลาเขาอีก ปลาก็ไม่ค่อยเหลือเยอะแล้วนะ ธรรมดานี่เห็นจะเห็นบ่อยๆแต่ว่าเที่ยวช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นตัวปลาเลย หรือไปไหนกันตัวเงินตัวทองกินหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับตัวเงินตัวทองกินหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่เหี่ยวไม่แห้งแต่ต้นนี้แหละ ธูปฤาษี นะครับธูปฤาษี ไม่ค่อยเหี่ยวแห้งกับเขาหรอก ขอให้มีน้ำให้เขาอยู่ให้มีที่ชื้นชื้นให้เขาอยู่ เขาก็ อยู่ได้ตลอด แต่ว่าไม่เหี่ยวก็มี ที่แห้งๆอยู่ก็มี นะครับที่แห้งๆอยู่ก็มี ต้นพื้นที่สีเขียวมีชีวิตพันไม้ป่า พันไม้จากป่าบึงน้ำจืด อันนี้จากป่าบึงน้ำจืดไหม ต้นอะไรนะต้นค้าใช่ไหม เนี่ย ว่าเราเรียกต้นค้าใช่ไหม ที่เขาเอาไปทำ ไปทำเสื่อ แล้วก็ นะเนี่ย ที่เขาไปทำเสื่อ นะครับไปเนี่ย คล้าใช่ไหม นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นมันพันไม้บึงน้ำจืดหรือเปล่า คล้า นี่นะครับ ใช่ไหมน่าจะใช่แหละถ้าจำไม่ผิดคล้า หรือเปล่า นะครับถ้าผิดประการใดก็ ถ้าใครเข้ามาชมก็อย่าลืมคอมเมนต์หน่อยกันแล้วกันนะครับ ถ้าผิดประการใดก็นะครับ อย่าให้หน้าแตก เห็นแต่ร่องรอย การเสียชีวิตของหอย นะครับแต่ว่าไม่เห็นเจ้า ตัวทำลายหอย มาหลายอาทิตย์แล้ว นะครับเจ้าตัวทำลายลายหอยในที่นี้ก็คือนกปากห่าง นะครับนกปากห่าง หอยเชอรี่ระบาดหนักไม่ว่าที่ไหนขอให้มีสวน หอยเชอรี่เยอะมาก หอยเชอรี่เยอะมาก นะครับ โอ้ยเดินไปเดินมาจะเจ็ดโมงแล้วเนี่ย นะครับ ฝั่งนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลานิล ปลานิลปลานิลเล็ก ปลานิลตัวเล็กๆก็ปลาปลากระดี เออตรงนี้พอเห็นปลาขึ้นมามั่งนะครับตรงนี้พอเห็นปลาขึ้นมามั่งปลากระดี เอา นก นะครับตรงนี้พอเห็นปลาขึ้นมามั่ง
คุณเดิน สี่ กิโลเมตร ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาที และ ยี่สิบสี่ วินาที ล่าสุดกิโลเมตรนำคุณไป ยี่สิบสี่ นาที และ ห้าสิบสี่ วินาที อัตราการเต้นของหัวใจคือ เก้าสิบสาม
เอาอีกแล้วรายงานตอนถ่ายทอดตอนอัดคลิปอีกแล้ว อุ้ยผักอีแปะตรงนี้งามจังเลยอ่ะ เนี่ย ผักอีแปะ ผักกะผักกะยองมาแม่นบ่พี่น้อง ผักกะยองมาติผักอีแปะก็เอิ้นติผักกะยองมาก็เอิ้นบ่ นี่ไหม ใบน้อยๆนี่ไหม แม่นบ่พี่น้อง ธรรมดาตรงนี้ก็ปลาเยอะนะ เที่ยวนี้ โดนเบ็ดไปมั่งหรือเปล่า นะครับก็พาเดินนู่นพาชมนู่นชมนี่ พา เดินเลาะไปโน่นไปนี่ตามภาษานะครับ ให้ เอฟ ซี เพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับชมกันนะ เป็นบางช่วงบางแห่งบางตอนนะครับ ก็เดี๋ยว จะทดลองไมค์ดูก่อน ว่าเขารับสัญญาณได้เยอะขนาดไหน ตรงบึงฝั่งฝั่งนี้ปลาเยอะ ตรงบึงฝั่งนี้ปลาเยอะ ระยะนี้ไม่รู้ว่าสัญญาณ สัญญาณของไมค์ไปถึงหรือเปล่า นะครับ ไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับสัญญาณ ระยะไกลขนาดนี้ สัญญาณของไมค์ไปถึงหรือเปล่า ก็ อาจจะสามารถที่จะเดินพูดไปไกลได้หรือนะครับ บริเวณแถบนี้ก็ อันนี้ก็ได้รับการตัดแต่งตั้งแต่ขึ้นมาใหม่ ครับ แต่ใบ ใบเขาหยาบหยาบ ใบเขาหยาบหยาบยังไงไม่รู้ เนี่ยเวลาจับแล้วมันจะนะครับ นะ ไม่รู้ว่าสัญญาณถึงหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยนะครับทดสอบดูเฉยๆนะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม